ฟินเหลือเกิน โอ้โห กาแฟสล็อต Roasted Coffee อร่อยมาก โอ้โห สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งบ้านกินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ Pro diary ประจำเดือน เมถุนนะฮะ June <laughs> หลังจากที่ดุเดือดกันไป2เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาวะ 2-3 เดือนเนี่ยที่เราไปเจอตัวยากเข้าไป รอบนี้เราก็มาง่ายหน่อยหนึ่ง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไม้ไทยอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าหายาก ค่อนข้างหายากก็คือ แทบไม่เห็น มีขายในท้องตลาดเลย เพราะว่ามันมีอยู่แค่แหล่งเดียวในไทย และเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่มันไม่ได้พบในแผ่นดินใหญ่ด้วย นั่นก็คือ kerrii อยู่ไหนวะ kerrii Nepenthes kerrii หม้อยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
เชโด
อันนี้เพื่อความเร็วเราก็เลยเสียบยอดมา จริงๆเรามี2โคน เรามีอยู่2โคนหยิบลงมาก่อน ตึ๊ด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 เอ๊ะตัวนี้เราเสียบยอดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจแฮะ รู้สึกจะไม่เสียบนะ ตัวนี้เราไม่ได้เสียบ แล้วจะมีตัวหนึ่งอีกคนหนึ่งเราเสียบยอด คนนี้เราไม่ได้เสียบยอด เคยของแข็งมาช่วงหนึ่งนะ เขาเรียกเสือสตูล kerrii ก็คือเสือสตูลนั่นเอง แต่ก็ยังไม่เคยพบในแผ่นดินใหญ่ ก็คือในแผ่นดินคือในเขาเรียกอะไรอะในแผ่นดินใหญ่แล้วกันนะตามนั้นน่ะ แหล่งพบมันก็คือบนเกาะ แต่ก็คือในเขตพื้นที่จังหวัดสตูลก็เลยเรียกเสือสตูล ตัวนี้ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้ไปเดิน ก็ได้นะ เรามีอยู่2โคนซึ่ง จริงๆมันอยู่บนเขาสูงประมาณ คือมันอยู่บนยอด ก็สูงประมาณเท่าไหร่อ่ะ อร่อยอ่ะ กาแฟสดรสเซตกาแฟอร่อยมากเลย มันอยู่บนเขาสูงประมาณเท่าไหร่อ่ะ500 เมตรได้มั้ง 500-600 เมตร แล้วประมาณนี้ไม่เกินเนี้ย แต่ <coughs> มันก็อยู่กระจุกกระจายตัวบนนั้นเลยแล้วก็บางทีก็จะเป็นมีเมฆปกคลุมถ้าขึ้นไปเราก็นึกว่าหมอกอะคือมันเป็นเมฆปกคลุมแล้วก็ชื้นชื้นนี่ต้องบอกว่าชื้น 100% แต่ตอนนี้เราชื้นประมาณ60เองมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็50 60ตอนนี้น่าจะ60กว่าเพราะว่าฝนหน้าฝนมาแล้ว แล้วมันก็แดดเปรี้ยง เปรี้ยงไหมเหรอ ถามว่าเปรี้ยงไหม ใครถามอะ <laughs> ถามเองพูดเองมันก็แดดนะคือคนเนี่ยผมไว้ตรงนี้นี่คือสแลนดำ 50% แต่มันมีอีกตัวหนึ่งต้องให้ตากล้องเดินถอยไปหน่อยนะ ช้าๆนะ ช้าๆ แล้วก็ค่อยๆหันขวาไป หันขวาไปหลังชิงช้ามันอยู่ตรงหลังชิงช้าไปช้าๆหนุนเดินไปเดินไป หลังชิงช้าน่ะนะ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ซ้ายที่ 11 นาฬิกาแล้วเราเดินไปหยิบตากล้องไม่ต้องเดิน วืด นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม นี่อีกหนึ่งคนจ้ะ ปั้ง เราหลบในร่มนะพูดได้หน่อย อันนี้เดี๋ยวให้ดูเทียบกันก่อนนะข้างๆนี่คือกล่อง การดาน่าคลองหอยโข่งโคนเหลือง แตกต่างกันยังไงกล่องมันใหญ่ ที่ไม่เหมือนกันนะกล่องมันใหญ่ดูใบเลยฮะ เขาเรียกใบไข่กลับ เห็นไหม เวลามันคลายออกมานะใบมันจะเป็นไข่กลับเห็นนะแต่ดูใบของกล่องไม่เหมือนกัน ฮะ ใกล้ๆอันนี้หนึ่งอ่ะใกล้ๆ กล่องขนนิดหน่อยนะมีนิดนึงแต่ หลักๆถ้าเราจับนะขนมันจะแบบขาวๆบางๆไอ้นี่ก็มีขนแต่ว่าขนมันใบมันจะนุ่มนิ่มเพราะขนมันจะละเอียดกว่า คือเล็กๆน้อยๆแต่ว่าให้สังเกตง่ายๆเลยโดยเอกลักษณ์หลักของ kerrii คือใบไข่ครับ แต่กล่องใบมันจะเหมือนเป็นปลายดาบนะ ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรายกไปตรงนู้นดีกว่า รอแป๊บหนึ่ง ฟินจริงเลยอะกาแฟสล็อตรสกาแฟอร่อยมากจิบแป๊บเดียวหมดแล้วอะปึ๊บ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 หมดแล้ว แทบเลีย <laughs> มาดูกันนี่คือคนละฟอร์มกัน อ่ะตากล้องเข้ามา ใบมีขนนะ kerrii ใบมันก็มีขนอยู่นะ นะเนี่ยใบมันคลายเวลามันคลายเนี่ยมันจะม้วนเนี่ยตรงเนี้ย มันจะม้วน อ่ะคลายเนี่ยมันไม่เหมือนกับการคลายของ
เธอเอามือรองพื้นใบไม้อะมองไม่เห็น
เวลาคลายเนี่ย คลายมันจะแบบไม่เหมือนกับ หม้อไทยใส่เสืออื่นๆนะทั่วไปเอาเรามาดูง่ายๆนะเดี๋ยวนะแต่ก็ไม่ต้องตามนะแป๊บหนึ่งหยิบให้ เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นเกือบหล่น อ่ะ สวับ ปึ๊ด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  เรามาเทียบกันดูกันนะจ๊ะดึงมันก่อน อันนี้ อันนี้อันนี้เห็นชัด อ่ะมา สุราษฎร์เอนซิสนี่ฟอร์มกลมด้วยอันนี้น่าจะโคนของดร.ต้นนะท่านถ้าจำไม่ผิด เราเอฟดร.ต้นมาน่าจะใช่ นี่สุราษฎร์มันจะมีขนลายขนพวกลายขนพวกอะไรพวกนี้ชัดเลย จับดูจับใบดูแล้วใบมันจะเรียวๆสุราษฎร์แต่ kerrii มันไม่เห็นไหมอันนี้ใบจะชัดเลย เห็นไหมความต่างของใบ ชัดเจนเห็นนะใบมันใบไข่กลับเห็นนะจ้ะเห็นนะ ถ้าไข่ปุ๊บคว่ำลงก็เทียบดู เรามาดูตัวนี้ดีค่อนข้างคล้ายเลยนะถ้าไม่ ถ้าใครไม่รู้ไม่เคยดูเสือมาเนี่ย เราก็เข้าใจผิดนะ ตัวนี้คัมโป เทน่าไม่มีขนเลย บนใบดูดิ ไม่มีขนแต่ kerrii นี่มีขนมานี่ตื้อเห็นไหมลายขนขาวๆจะมาเทียบดูใกล้ๆเห็นไหม ความต่างเนี่ยไข่กลับปุ๊บ อันนี้ใบเรียวแหลมลงมาดังนั้นเนี่ยแคมโปที่ดูง่าย แล้วโคนต้นเขาเขียวค่อนข้างเขียวเลยโคนต้นเขา ปึ๊ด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  ปีกกระบัง นี่เห็นไหมมันปีกกระบังก็คือไอ้ตรงเนี้ย ปุ๊บมันเป็นคล้ายๆมันเป็นขอบใบ ถ้าใครตาม Pro diary ของ เสือต่างๆเนี่ย มันต้องดูหลายองค์ประกอบ kerrii และ campo เนี่ยนี่คือความต่างอ่ะให้ตากล้องไล่ดูอีกครั้งหนึ่ง ต้นแรกนี่เป็น kerrii นะ ตัวนี้เป็น kerrii เห็นไหมมันจะมีใบมีขนยิบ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 เห็นไหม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 ใบไข่กลับแน่นอนแล้วก็มาสุราษฎร์ใบมันเรียวเล็กแหลมถึงมันในธรรมชาติมันอาจจะใบใหญ่ขึ้นมานะแต่ใบมันก็ยังเป็นเรียว ลงมาอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ kerrii โคนหนึ่ง kerrii โคนนี้ก็อันนี้เห็นชัดใบบงใบอะไรเห็นชัดช่วงก่อนอันนี้มันโดนหนอนกินนิดนึงมันก็เลยแบบ มันกินยอดอ่อนใบมันก็เลยหงิกๆนิดนึง อ่ะแล้วก็มาอันสุดท้ายเป็นแคมโบเชียนะ แคมโบเชียนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นของตราดนะจากตราดนะแคมโปมี3โคนเนี่ยตราด กัมพูเดียนี่โคน original แล้วก็เวียดนามอ่ะแคมโปไม่มีคน แคมโปเราทำแล้วสุราษฎร์เราทำแล้วและนี่คือ kerrii อ่ะสำหรับ kerrii เนี่ย ลูกผสมเรายังไม่ใช่ยังไม่เคยเห็นน่าจะเคยเห็นนะผมว่าน่าจะเคยเห็นแต่จำไม่ได้แล้วมันมีผสมอะไรเข้ากับอะไรยังไง มัน ตัวมันเองเนี่ยด้วยตัวมันเองก็หายากอยู่แล้ว แล้วก็ลูกผสมนี้ก็แทบไม่เห็นแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่า คือในธรรมชาตินะ อาจจะมีแค่มิลาก็ได้ถ้าลูกผสมธรรมชาติอาจจะมีแค่มิลาอยู่ก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้ นะเพราะงั้นก็ยังไม่เคยเห็น แล้วก็เครื่องปลูกเมื่อกี้กล้องมันแผ่นมาให้เราดูแล้วคุณกล้องเขาแผ่นมาให้เราดูแล้วเรียกมันไม่ได้ <laughs> เครื่องปลูกใช้หินมะพร้าวไอ้ไม่ใช่หินมะพร้าวเอาไอหินภูเขาไฟ นะเครื่องปลูกเป็นหินภูเขาไฟแล้วก็เป็นมะพร้าวสับ หินภูเขาไฟประมาณ 80% แล้วก็มะพร้าวสับสัก 20% นะแต่ก็หล่อน้ำทุกอันเลย ตรงนี้เลี้ยงแดด50หมดเลยยกเว้นไอ้ kerrii โคนแรกนะไปเลี้ยงแดดเปี้ยง แดด50หมดเลยยกเว้นอันนี้ที่เลี้ยงแดด100เปี้ยงทั้งวัน มันเหมือนกับเสืออื่นๆถ้าเกิดเราไม่ได้เลี้ยงแดดหล่อน้ำหรือแสงไม่พอเนี่ยแล้วเราเลี้ยงแห้งห้อยอย่างเงี้ย โตช้า ห้อยอย่างเงี้ยโตช้าแต่ถ้าเกิดหล่อน้ำแดดก็เร็วแต่ถ้าหล่อน้ำแล้วแสงน้อย มันจะมี2อย่างก็คืออาจจะใบยืดก็ได้ แต่หม้ออาจจะไม่ค่อยสวยแล้วก็บางทีอีกอย่างนึงคืออาจจะเน่า <laughs> เพราะแสงไม่พอเพราะงั้น เลี้ยงไอ้พวกเสือเนี่ยต้องเลี้ยงให้มัน balance แดดความชื้น น้ำ balance กับการที่มันได้เท่าๆกัน นะ มันถึงจะได้อันนี้ผมหล่อน้ำไม่ได้มากอ่ะ หล่อแบบ หล่อแบบ
เชียดู
<laughs> คนละหล่อ <laughs> หล่ออย่างเงี้ยแหละประมาณเนี้ยนะแล้วก็ ลูกผสมก็เดี๋ยวถ้าหารูปได้ก็ถ้ามันมีถ้าเจอเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันแต่ถ้าไม่เจอก็ปล่อยผ่านไปแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นก็ ในท้องตลาด แทบไม่มีขายเลยนะ kerrii ถ้ามีใครมาขาย ในท้องตลาดในวงการ F ทันทีเพราะว่า kerrii หายากมาก ค่อนข้างหายากคือถ้าจัดอันดับเสือหายาก11ตัวเสือ11ตัวหายากก็ kerrii ติด1ใน3เลย อันดับ1ให้สมายซีไออันดับ2ให้โรซี่อันดับ1ให้สมายซีไออันดับ2ให้โรซี่และอันดับ3เราให้มันเอง kerrii นะ ค่อนข้างหายากเลยครับใครมีก็ไป F ซะแล้วก็ราคา จริงๆก็ไม่ได้แพงหูฉี่ขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าคนอาจจะยังไม่ค่อยนิยมมาก แล้วบางที หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเสือสตูลตัวนี้ ตีไปสักถ้าถูกๆก็500แพงๆก็800ถึง 1,200 1,000 up 1,000 up แล้วกัน ไม่น่าถีบไปถึง 2,000 น่าจะประมาณ กลางๆอ่ะกลางๆบอกกลางๆไป800อาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่า แต่ถ้าผมขายก็คนนี้มันยืดอ่ะเดี๋ยวก็อาจจะทำขายไม่รู้อันไหนมันยืดก่อนเดี๋ยวทำขายแล้วก็มาถามอีกทีแล้วกันนะ สำหรับ kerrii สำหรับ kerrii ความยากเนี่ย จริงๆอยากจะให้5นะ แต่ผมยังไม่เคยชำมันแล้วก็นี่เลี้ยงมาประมาณปีกับปีละเกือบปีร่วมปี ประมาณปีแหละ ร่วมปีเลย kerrii ให้ ตึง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  4.5สำหรับ Nepenthes kerrii เสือสตูลเราให้ 4.5 เพราะว่าการให้คะแนนเนี่ยเรานับองค์ประกอบโดยรวม นะองค์ประกอบโดยรวมก็คือหมายว่าเรื่องชำเรื่องเพาะเมล็ดเรื่องการโตจากเมล็ดไม่ใช่เพาะเมล็ดเเพาะเมล็ดได้แหละ เสียบยอดแค่หนุ่งแค่นอ เลี้ยงดงเลี้ยงแดดให้นงให้น้ำความชุ่มความชื้น รับหมด แล้วก็นับคือนับประกอบโดยรวมเลยอะว่าคือไม่ได้แบบว่าที่ตัวมันอย่างเดียวนะมันไปถึงการขยายพันธุ์ด้วย การ cross กันว่าออกมาแล้วมัน ไม่ใช่การที่จะผสมแล้วมันติดอะอย่างนี้ดีกว่าใช้คำนี้นะเพราะงั้นก็ ให้ 4.5 นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจาก kerrii ที่เป็นใบไข่กลับแล้วอะเมื่อกี้ที่เทียบให้ดูแล้วนะ ขออีกนิดนึงได้ไหมตากล้อง ขออีกนิดหนึ่งขอเข้ามาใกล้ๆนิดนึง <laughs> ลืมบอกไปอีกอันหนึ่งปกติเนี่ย อันนี้เป็นข้อสังเกตอีกอันหนึ่งนี่มันจะปกติมันจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมใบอะ พวกหม้อต่างๆเนี้ยมันจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของ kerrii มันจะม้วน มันจะม้วนแบบม้วนเกลียวอย่างเงี้ย แต่ตัวไม่หมายถึงว่าใบเนี่ยมันจะยืดม้วนเกลียวแล้วเวลามันเปิดมันค่อยๆคลายออกมา การคลายของมันไม่ เหมือนกัน เรามาดูใกล้ๆเทียบกันเห็นไหม เห็นนะ เห็นนะ การคลายใบของมันไม่เหมือนกันเนี่ย แต่พอคลายออกมามันก็ลักษณะ เหมือนกันทั่วๆไป แต่ว่าตอนที่มันคลายออก อันนี้ให้ทิ้งอันนึง ข้อสังเกต นะแล้วก็ทรงหม้อ จริงๆอ่ะทรงหม้อเอาจริงๆนะ ทรงหม้อมันจริงๆมันก็มีเอกลักษณ์ผมพูดไม่ถูกอ่ะ คือมันก็ ยังไงดีอ่ะ มันมีทั้งป้อมอันนี้ป้อมใช่ไหมแต่อันนี้มันทรงยาว ทรงหม้อจริงๆวัดกันไม่ได้ใช้คำนี้ดีกว่าเพราะเสือหลายๆตัวทรงหม้อวัดกันไม่ได้ ซะทีเดียว มันต้องดูองค์ประกอบรวมหลายอันแล้วถึงมาดูหม้อเพราะอย่างอสุราษฎร์เนี้ยเราเห็นมันกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมเห็นมันป้อมอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วตากล้องถอยไปดิแล้วมาดู kerrii เวียดนามเนี่ยเห็นไหม ไม่เหมือนกัน เนี่ยหยิบมาให้ดูก็ได้ เนี่ยมันวัดกันที่หม้อไม่ได้นะตัวนี้ torii แล้วมาดูสุราษฎร์ ไม่ได้ ไม่เหมือนกันเห็นไหม ไม่ใช่ไม่เหมือนกันคือมันเหมือนกันแต่หมายถึงว่าวัดกันที่หม้ออย่างเดียวไม่ได้คือมาถ่ายรูปหม้ออย่างคือย้ำก่อนนะว่ามาถ่ายรูปหม้อแล้วพี่ฮะ อันนี้เสืออะไรครับพี่ถ่ายหม้อตอบไม่ได้แล้วต้องถ่ายทั้งต้นถ่ายรายละเอียดอะเหมือนถ่ายเหมือนเราเวลาถ่ายรูป แคคตัสอะวงการแคคตัสอะเขาจะถ่ายแบบละเอียดแล้วมีตำหนิอะไรไหมนั่นนะประมาณนั้นถ่ายไม่ดูอย่างนั้นอะถึงจะรู้ ว่า คือมันแค่หม้อแล้วมันเราดูไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ไอเราให้คะแนนไป 4.5 อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเรา โปรไดรี่รอบหน้าเดี๋ยวจะมาเจออะไรยังไงต่อเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วก็ตอนนี้เราขอฝากนิดนึงนะ กลิ่นยังติดอยู่เลยกาแฟ Hot Roasted Coffee ตอนนี้เรามีขายในวงในแล้ว และถ้าใครสนใจถ้าไม่สั่งในวงในแล้วก็ไปสั่งที่เพจก็ได้นะจ๊ะ เรามีรับคู่ด้วย แล้วตอนนี้กาแฟเราก็ทำเป็นดริปเย็นด้วย แล้วก็ มีกาแฟดริปเย็นแล้วมีเป็นใส่นมโอ้มีกาแฟหลายตัว หรือว่าใครอยากจะกินแบบหลากหลายมากกว่าเดิมก็คือมาที่สวนนะเพราะสวนเราเปิด open แล้ว แต่ถ้าใครมาก็กิ้งมาก่อนสักหนึ่งวันนะเผื่อแบบบางทีติดธุระไม่ได้อยู่ ก็ มาได้มันชมหม้อนั่งชมไอ้เต่าบ้า3ตัวตอนนี้เข้าอู่อยู่หลับอยู่ยังไม่ถึงเวลากิน <laughs> นะอันนี้ฝากไว้ด้วยถ้าใครอยากสนับสนุนจริงๆก็ต้องการให้สนับสนุนดีกว่า <laughs> เพื่อเป็นงบประมาณในการเดินทางต่อ นะเพราะนั้นก็เท่านี้แหละสำหรับ Nepenthes kerrii Pro Diary สำหรับเดือนนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอ Pro Diary ต่อในเดือน July กรกฎาคม นะ สำหรับวันนี้อ๋อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะใครไม่กดนะ กดด้วย